บางรันมี มีโตครับ เห็นไหมครับพี่น้อง นะ โอ้พี่น้อง หลังสุดท้าย เป็นผลเลยครับ จากโตเนาะนี่เนาะ สามหางครับ สวัสดีครับพี่น้อง หากินถิ่นเสิงสางครับ เมื่อนี้ ว่างงานครับเมื่อว่างออกลูกไปฉีดวัคซีนล้า ก็เลยออกมาหาดักปลาไหลครับ นี่ครับหมายสภาพหมาย เป็นทุ่งนาน้ำท่วมแล้วก็มีปลาปลาถูบครับถูบฤาษี จังไดกะ ติดตามรับชมนะครับ ว่าสิเป็นจังไดพรุ่งนี้ถึงสิมายาม มันนี่ค้ำแล้วครับ ค้ำแล้วนี่ แต่วันก็ครึมครึมฟ้าก็ครึมครึม เป็น หนองครับเป็นหนองไอ้ปลาถูก จังใดกะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ หากินถิ่นเสิงสางครับ ครับพี่น้อง ใส่ว่าได้ดีบันไดดอกฟ้าว ฝนสิตกครับ พุ่นนะ ครึมมาแล้ว พุ่น ครึมมาแล้วครับ ย่อยเม็ดแล้วครับโป๊ะแปะโป๊ะแปะละ ครับแล้วก็มาติดตามชมกันพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้เช้า ที่หากินที่เสิงสาง เหมือนเดิมครับ สวัสดีตอนเช้าวันที่เจ็ดตุลาครับ สภาพบรรยากาศยามมื้อเช้า มื้อนี้มายามตุ่มปลาไหลครับ เช้าแล้วที่ดักไว้เมื่อวานนะครับ มีตุ่มสิบเอ็ดอัน มันหายอันนึงครับ มันเหลือสิบเอ็ดที่จริง มีสิบสองนะครับ จักมันหายไปไส หอยไว้อยู่บ้านก็ยังหาย ก็จะมีบางร้านอันนึงครับ ไปครับไปชมหลังแรกกันเลยครับ หลังแรกใส่ไว้นี่แหละครับ นี่ ข้างขอนไม้ เป็นตามีบ่น้อ เงียบครับ เงียบเลยหลังแรก โอเคครับ เดี๋ยวไปเบื้องหลังที่สอง หลังที่สองเป็นบังลันครับ นี่ครับ เป็นยังไงน้อ เอ้า มีครับ บังลันมี มีโตครับ เห็นไหมครับพี่น้อง นะ โอเคครับ เดี๋ยวไปเบิ่ง หลังที่สามครับ หลังที่สามครับ เอ๊ะ หญ้าผมคือออกมากองอยู่นี่วะ ผมปิดไว้ดีอยู่นะ แสดงว่ามีคนมายกเบิ่งได้นี่ ชัวร์เลยครับ มีคนยกเบิ่ง หลังที่สามแบบมีคนยกครับ เพราะหญ้าผมปิดดีเติบอยู่ โอเคครับบ่เป็นหยัง หากินไผหากินมัน มันไผมันมันครับ หลังที่สี่ครับ หลังที่สี่กับบ่มีครับ ติดแต่บังลันครับ โอเค ต่อไปไปอีกหมายหนึ่งครับ ครับ มาเทบังลันเบิ่ง ตัวน้อยตัวใหญ่เป็นไดครับ โอ้โห พอได้ครับ ขนาดพอได้เลย ใหญ่ ใหญ่อยู่ใหญ่กว่านิ้วโป้งมือผมอยู่ครับ โอเคครับ ไปหมายต่อไป นะครับหมายที่สอง เป็นคลองตามร่องเหมืองครับ ก็บ่มั่นใจปานใด แต่ว่าก็ใส่ไปหลายครับ ใส่ไปแปดหลัง ไม่ค่อยมั่นใจเลยยังใส่ไปหลาย ครับหลังแรก เป็นไดแน่บุเนี่ย มีบ่น้อหนองน้อยๆหม้องนี้ โอ้หนักอึ้งตึงนะครับดินทรายอ่ะ ดินทรายไหลลง <laughs> มีแต่กระปูครับ เออ มีแต่ปูครับโอเคครับไปหลังนี้ หืม ครับหลังที่สอง เป็นได้อีกแน่นอน ปลาหลายด้วยครับในคลองน้อยๆทำนี่ก็ได้เห็นว่า เห็นมันผุดมันบ่อนอยู่ อ้าวหนึ่งแต้มครับ ปลาไหลน้อยครับ โอ้สองไหม ปลาไหลน้อยครับสองตัว ดินทรายก็หลายครับ อืม ปลาไหลน้อยครับลูกมัน ก็ถือว่าได้ครับ โอเคครับ ไปชมหลังที่สามกันเลย หลังที่สามครับ ใช่ไปเดินเดินนี่ละมึงนี่ เป็นยังไง โอ้ ผมมาลาปูตัวนี้ คนน่ะ ปูเต็มเลยครับ ปูเก่าครับ นี่หน่อยใส่เบ็ดก็สิดีว่าปูนี่ ต่อไปเป็นหลังที่สี่ครับ หลังที่สี่หลังที่สี่ โอ้ใจลึกซะด้วย เป็นยังไงเป็นยังไงโอ้โห อย่าบอกว่าตายเด้อ ตายครับน้ำมันลึกปวดว่า ตายที่เดีย ตายทั้งปูทั้งป่าเลยครับ ปูกับเข่าป่ากับเข่าเห็นตายครับน้ำมันท่วม เมื่อคืนฝนตกแน่ครับ เมื่อคืนนี่ฝนตกใช้ขอตะเวนพร้อมละ โอเคครับเดี๋ยวหลังต่อไป มาหลังต่อไป เป็นยังไงโอ้คนนี้ก็น้ำท่วม รอดีบ่น้อถ้าติดก็ได้ อ้าวบ่ติดครับ งาลิ้นบ่ขอทาว่าผมว่าสิได้เปลี่ยนงาซะละ บ่เข้าเลยว่าบ่มีปลาเข้าเลยงาลิ้นนี่ สิเฮ็ดงา ใหม่ใส่เด้อนี่ นะครับ หลังต่อไป เป็นจั่งใดน้อ เงียบ เงียบปานเป่าสากเลย ข้าก็เป่าสากอีกครับ ปลาไหลมันจะอยู่เป็นวงเวิ้งเป็นซุ้มๆครับ หลังที่เจ็ด เป็นยังไงเนาะ อ้าวปูอีกแล้ว ปูกับแมงกีเต่าครับ โอเค มีโตอยู่ครับแต่ว่าแห่ง หลังสุดท้ายครับ มีโตให้บ่น้อยังพ่อใหญ่เอ้ย ติดแน่เด้อ โอ้โห โอ้โหพี่น้อง หลังสุดท้าย เป็นผลเลยครับ จากโตเนาะนี่เนาะ สามหางครับ อยู่หนองนี่เหรอนี่ปลาไหลนี่ มันเป็นขั้นดินกันอยู่ครับแต่ว่า มันมาอยู่หนองข้างนี้ครับ โอเคครับเดี๋ยวไปสรุปกัน ครับพี่น้องมาชมกันเลย เบื้องหลังแรกครับ เบื้องหลังแรกครับหลังแรก ลูกปลาไหลครับสองตัว เป็นลูกปลาไหลน้อยครับนี่ สองตัว นี่เป็นปูครับเดี๋ยวไปเทที่บ้านปูเดี๋ยวค่อยไปใส่ถังที่บ้าน ลูกปลาไหลสองตัวครับ หลังนี้ตายครับ จมน้ำครับ น้ำผมว่าผมใส่ตอดใส่บดเลึกนะ ตายครับปูก็ตาย ปลาไหลก็ตายแข็งโคโลเลย มีกินบ่เนาะ ตาขาวหรอครับ แต่ยังน่าจะพอกินได้อยู่ ครับ ใหญ่รุ่น นี่ครับ ใหญ่ แต่มีปูมือนี่แหละครับ น้อยก็ตัวแรกอยู่ มาอีกหลังครับ หลังนี้สามตัวเลยครับ หนึ่งสองสามสามโตครับ ปุ๊บปุ๊บ สามโตครับ สรุปพวกนี้ครับนี่ เจ็ดโตครับ ได้เจ็ดโต โอเคครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ช่องหากินถิ่นเสิงสางนะครับ เราโอกาสหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ